สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะชวนมาทำน้ำซอสผัดไทยค่ะ สูตรนี้นะคะมีความพิเศษยังไงนะคะ สูตรนี้มีชื่อเรียกว่าน้ำผัดไทยสูตร ผัดไทยประตูแดนค่ะ ชื่อแปลกไหมคะ ชื่อแปลกใช่ไหม เพราะว่าที่มาที่ไปนะ เพราะว่าปู้นะคะได้ดู YouTube ช่องหนึ่งนะคะ ซึ่ง คุณสรยุทธนะคะ สุทัศนจินดานะคะ สวมบทบาทนะคะ นักชิมมืออาชีพนะคะ พิสูจน์ความอร่อยของผัดไทยประตูแดนนะคะ เป็นช่วงหนึ่งนะคะในคลิปนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นรายการกำลังใจสู่ชาวเรือนจำนะคะ อยู่ในช่วงฝึกวิชาชีพนะคะ เขาจะสอนนะคะ สอนการทำ น้ำผัดไทยสูตรนี้ล่ะค่ะ ชื่อว่าน้ำผัดไทยสูตรประตูแดนนะคะ เพื่อที่ว่านักโทษนะเมื่อออกไปแล้วนะคะ เมื่อออกจากเรือนจำไปแล้วก็สามารถนำสูตรนี้ไปประกอบอาชีพได้นะคะ ส่วนผสมนะคะที่ได้มาจากคลิปนั้นนะคะ ก็จะมีหอมแดงเขาบอกประมาณ 4 ช้อนโต๊ะ 4-5 ช้อนโต๊ะประมาณ 2 กำมือนะ แต่ปู้กำมือใหญ่นะ ก็จะได้เยอะหน่อยนะคะ อาจจะใส่ไม่หมดเนาะ เดี๋ยวตัวนี้เราจะเอามาผัดนะคะ มาผัดกับน้ำมันค่ะ ตีว่าประมาณสัก ตามเขาเลยนะ 2 กำมือ น้ำเปล่านะคะ ประมาณ 600 ml นะคะ มีน้ำมะพร้าวแท้นะคะ 400 กรัม น้ำมะขามเปียกนะคะ 7 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา น้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ ผู้ใช้เป็นน้ำส้มสายชูหมักนะ แล้วก็น้ำพริกเผาค่ะ 2 ช้อนชาค่ะ น้ำพริกเผานะ เขาว่าใส่เพื่อให้สีสวยแล้วก็ให้รสชาติมันนัวๆเข้มข้นนะคะ สูตรนี้จะใช้ทั้งน้ำตาลมะพร้าวเป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายไปตัดรสนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวเขาจะหวานนัวๆ น้ำตาลทรายนะ เขาจะหวานแบบ เขาจะหวานแหลมๆนะคะ ก็เอาไปตัดรสกันนะคะ ก็มีซีอิ๊วขาว มีผงปรุงรส อันนี้ผู้ใช้เป็นผงปรุงรสหมูนะคะ ใครจะใช้เป็นผงปรุงรสหมู ผงปรุงรสไก่ก็ได้นะคะ ถ้าเผื่อคนที่ นับถืออิสลามนะคะ ก็ใช้เป็นผงปรุงรสเนื้อก็ได้ค่ะ เมื่อผัดจนหอมนะคะ เราสุกใสดีแล้วนะ ก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว นี่น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ นี่เราคนมานะคะ จนน้ำตาลมะพร้าวละลายหมดนะคะ ก็จะใส่ น้ำมะขามเปียกค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำส้มสายชู น้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรส แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ สุดท้ายค่ะ ก่อนจบรายการนะ ใส่ น้ำพริกเผาค่ะ ก็สูตรนี้แปลกเหมือนกันนะ ปู้ไม่เคยทำสูตรแบบนี้เลยนะคะ แต่ลองดูค่ะ เปิดใจลองทำดูนะคะ ก็จะได้อาจจะได้สูตรอร่อยอีกสูตรหนึ่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะตีไอตัวน้ำพริกเผานะคะ ให้เข้ากัน ให้ละลายเข้ากันดีนะ เดี๋ยวขอชิมรสชาติดูก่อนค่ะว่าเป็นยังไง มันก็มีความนัวอยู่นะ อาจจะนัวจาก มีความนัวนะ จากเกลือจากอะไรนะที่เราใส่ไปผงปรุงรสซีอิ๊วขาว แล้วก็ตัวน้ำพริกเผาด้วยค่ะ ก็อร่อยแปลกๆดีนะ เดี๋ยวลองต้องมาลองผัดดูค่ะว่าจะโอเคไหม ปิดเตาได้เลยค่ะ ปูก็ได้ร่วมพิสูจน์ความอร่อยแล้วนะคะของ ผัดไทยสูตรผัดไทยประตูแดนนะคะ ก็ได้ชิมรสชาติดูแล้วนะคะ ก็ ถือว่าโอเคใช้ได้เลยค่ะ ปูให้คะแนนนะคะประมาณ 8/10 เลยค่ะ ก็ถือว่าโอเคสามารถทำขายได้ทั่วไปนะคะ ก็อาจจะยังไม่ที่สุดนะคะ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียวค่ะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปปรับสูตรดูนะคะ อันนี้มันเป็น น้ำซอสผัดไทยนะคะ ที่เป็นสูตรสมัยใหม่หน่อยนะคะ แต่ว่ารสชาติผัดออกมาแล้วน่าจะถูกใจคนไทยทั่วๆไปเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะสำหรับการติดตามชมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ขออวยพรให้เพื่อนๆรวยๆ เฮงๆกันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.